โอเคครับอ่ะพี่ชมคะวันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะคนหนึ่ง
ใช่ค่ะกับอยู่กับทางสักนะค่ะมา
ครับ
สามปีแล้วค่ะ
อืมก็
เป็นไงบ้างคะทานแล้วเป็นไงบ้างคะตัวนี้
ค่ะเป็นยังไงล่ะคะ
เออ
<laughs> ค่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยเห็นแบบพี่ชมแบบรับแบบพวกอาหารเสริมอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ก็จริงๆแต่ว่านี่ก็อยู่มาสามปีแล้วนะคะค่ะแต่ก็ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่พูดบนเวทีค่ะเพราะจริงๆเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
มันไม่ต้อง ไม่ต้องอธิบายมากอะทุกคนค่อนข้างจะรู้อยู่แล้วว่าทานแล้วมันได้ได้ benefit อะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นตัวใหม่ที่แบบว่าเออต้องแบบอธิบายกันมากอะไรเงี้ยแล้วก็โดยส่วนตัวก็เป็นคนเชื่อในเรื่องประโยชน์ของคอลลาเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วิจงวิจัยยืนยันก็เยอะว่าแบบ ทานเทียบกับไม่ทาน มันมันมันเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วพอทางแบรนด์เขา approach มาแล้วก็ได้คุยกับน้องแล้วเห็นความตั้งใจเห็นว่า เออแบบ <coughs> quality ในมาตรฐานการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะลองดูเปิดใจค่ะ
มาสามปีเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะให้พี่ชมฝากหน่อยครับกับคนที่เขาสนใจ
ค่ะก็ นะก็ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองนะคะทั้งในในแบบมวลรวมเลยทั้งเรื่องของผิวพรรณด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ากำลังมองหา คอลลาเจน ดีๆนะคะก็เปิดใจให้สักนะได้ค่ะ
ชมครับเมื่อวานเหตุเกิดเมื่อวานเลย
จ๋า
พวงมาลัยพ่อเอาบัตร
อ๋อ
เอามาไหนพ่อ
ค่ะค่ะ
ยังไงซี
ก็ไม่ยังไง ก็คือ ไม่ปกติที่บ้านอะทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าป้าเจี๊ยบเขาจะเป็นคนจัดการอยู่แล้วทั้งแบบวันเกิดพ่อวันเกิดเรา
เออ
วันแม่วันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนแบบจัดการโทรจองดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ไม่รู้ยังไงแบบมาลัยแพง
วันแม่ เออก็เราก็ไปวนหน่อย
<laughs> ก็เลยบอกไม่แต่ว่ามันก็แบบเหมือนเราก็ คือเหมือน มันเราก็ใช้กันเยอะอยู่แล้วไงที่บ้านอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสวนวนเอาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเออสุดท้ายก็ไปจบที่หิ้งพระอยู่ดีค่ะอืม
แต่มาเทียบกับช็อต feel ว่าปีนี้มันแพงนะพ่อ
ปีนี้เออมันแพงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ เวียนกันเพราะปกติแบบแก๊งแบบบางทีเด็กๆในบ้านน้องๆที่ทำงานในบ้านอะไรเงี้ยแกก็จะมีพวงเล็กๆให้ให้อะไรเงี้ยให้พ่ออะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม
ปีนี้ไม่มี
แต่ปีนี้มันแพงจริงใช่ไหมพี่ชม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันหรือว่า
ให้ป้าเจี๊ยบจัดการ
<laughs> ใช่ว่าแกจัดการเออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็ก็วนเอาก็ได้เราก็แบบว่า sustain เนาะอืมอืม
เออ แต่อันนี้มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังน้องๆใช่ไหมฮะว่าแบบว่าเออ่
ใช ใช่ก็เขาก็ทำกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างตัวเล็กสุดเป็นไงบ้างพี่ชมอันนี้ก็ปีปีแรกไหมปีแรกของปีปีแรก
ปีที่สองแล้วค่ะแต่ว่าปีแรกก็ยังจำไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็ได้ทำหลายทีแล้วไง
อืม
เออวันเกิดแม่วันแม่วันเกิดพ่อก็ก็ไหว้อะไรเงี้ยอืมค่ะ
ก็จะได้เห็นกันทุกสักเทศ
ใช
เทศกาล่เออแต่มันก็เป็นแบบตอนนี้คำที่พี่ชมเคยพูดในละครก็กลับอีก
ใช่ อ๋อค่ะ
เออ พ่อของฟ้า ฟ้า
อ่า
จะได้เป็นแอร์ฟ้าอารยะ
ถ้าฟ้าจะได้เป็นแอร์เอ้ยถ้าฟ้าจะเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออ
เออ
พี่ชมรู้สึกไงบ้างมันกลับมาอีกแล้ว ประโยคฮิตที่เราเคยเล่นไว้
ก็เออก็แปลกก็แปลกดีค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้คือปีห้าสี่ ค่ะก็สิบ
สิบ
สิบกว่าปีแล้วบางทีก็เด็กสมัยนี้ก็อาจจะแบบเด็กที่เพิ่งโตมาวัยรุ่นที่เพิ่งโตมาก็อาจจะแบบยังไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเพลงที่แบบว่าเออมันพาคน พาคนย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชมได้มีโอกาสได้ฟังกันใช่ไหม
มีโอกาสค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันแรกก็มีคนส่งให้ฟังแล้ว
เออเซอร์ไพรส์ไหมฮะที่แบบเขาก็เอาเรื่องราวในละครที่เราเคยเล่นมาแบบ
ค่ะอืม จริงๆก็พอจะทราบข่าวแหละจากแวดวงอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าว่าน้องๆเขาจะแบบเออเอามาทำอะไรเงี้ยพอจะทราบข่าวค่ะ
พี่ชมขอถามถึงพัฒนาการน้องแอบิเกลหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไวมากค่ะไวมากๆค่ะ
เห็นน้องชอบเต้นชอบอะไร
ชอบทุกอย่างคือคิดว่าเพราะว่าเขาอยู่กับอยู่กับพี่ก็จริงๆก็มีคนบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า
ชอบหมอลำ
เออน้องคนเล็กเวลาเลี้ยงกับเวลาเลี้ยงกับพี่โตอะไรเงี้ยเขาจะอยากทำทุกอย่างเหมือนพี่เหมือนเหมือนแบบว่ามันจะมีแรงกระตุ้นให้เขาแบบพัฒนาแบบว่าได้เร็วขึ้นเลยเงี้ยก็จริงก็ไม่คิดว่าจะแบบจะเร็วขนาดนี้เพราะว่านี่คือประโยคง่ายๆก็ก็พูดแล้วแบบสี่ห้าพยางค์มาแบบรัวมาเป็นชุดแล้วอะไรเงี้ยเออก็
มีมีคำไหนที่เซอร์ไพรส์ไหมพี่ชมว่าแบบ
เออ
ไปจำมาจากไหนไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่หรอกก็เป็นคำแบบคำคำในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะออกเสียงได้ยังไม่ได้แบบเป๊ะชัดอะไรเงี้ยแต่สื่อสารกันได้แล้วอะคือเขาเข้าใจเราทุกอย่างเขาแค่แบบว่าออกเสียง ออกเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
แต่พี่ๆก็ดูแบบโอ้น้อง spoil น้องอยู่นะ
ก็โอสลับกับตีกันอะไรเงี้ย <laughs> ก็เวลาบางทีก็ เวลาน้องทำอะไรน่ารักก็แบบว่าเอ้ยน้องน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเวลาแบบเขาจะเล่นกันภาษาเด็กโตอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีน้องแบบอยากไปเล่นด้วยพี่ก็จะแบบ ไม่เอาอ่ะอยากเล่นกันแบบบอยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วระหว่างสายฟ้ากับพายุใครดูห่วงน้องมากสุดพี่ชม
คนละแบบคนละแบบอ่าเออคือพายุเนี่ย
อืม
nature เขาเขาจะเป็นคนชอบเล่นคนเดียว
อืม
ชอบเล่นอะไรที่แบบว่าอยู่แบบมีสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีพอน้องไปไปกวนไปเล่นแบบไปอะไรเงี้ยก็ ก็อาจจะมีแบบจีจะมีแบบอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆชอบ present น้อง
อ๋อ
อ่าเวลาแบบว่ามีคนมาอะไรน้องแบบชอบชอบ present อ๋อน้องน้องยูเองแบบอะไรเงี้ยก็ present อย่างเงี้ยอย่างงี้ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเงี้ย แต่พี่สายเขาก็ ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะมีมุมเขาจะบางทีเขาก็มุ้งมิ้งกันสองคนกับน้องอะไรเงี้ยเออเวลาเล่นเคมีเขาจะแบบ
โตเร็วเนาะ
ด้วยกัน
ใจหายพี่ชมโตเร็วนะ
ใจหาย
แป๊บแป๊บ
ใจหายมันเร็วเกินอ่ะแล้วยิ่งคนเนี้ยเรารู้สึกว่า
เออ
มัน มันง่ายกว่าตอนที่เราเลี้ยงแฝดสองคน เพราะว่าเราก็เก่งขึ้นนะเนาะเออมีประสบการณ์แล้วก็แล้วเราก็รู้ว่าเราจะผ่านอะไรบ้างเนี่ยพอมาคนนี้ก็คือแบบเร็วแบบเร็วจนใจหายจริงๆใส่เสื้อผ้าเด็กห้าขวบแล้วอ่ะ เออ
เออ
ค่ะโตเร็วมาก
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องเพื่อนสนิท
พี่แอฟ
พี่แอฟ
อ๋อจ้า
ตอนนี้เขา in love แล้วเป็นไงบ้างอันนี้เป็นผู้กลุ่มความลับอีกคนหนึ่งป่ะพี่
ไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ
ก่อนเลยใช่ไหมพี่ชม
แต่พอมันได้ออกมาพูดอะไรคนรู้กันแล้วมันมันโล่งหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่ชม
ฉันไม่ได้กุมความลับอะไรเลย
พี่ชมรู้ตอนไหน พี่ชมรู้ตอนไหน
เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยจริงๆไม่ได้คุย
เออ แล้วที่พี่เห็นแซวกันในรายการว่าแบบแม่อะไรกัน
ก็แซวตามสคริปต์จริงๆ
เออ
แซวตามสคริปต์จริงๆ
เออไม่รู้มาก่อน
จริงเหรอ
ก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เออเพราะฉะนั้นชมพูดว่าชมรู้หรือว่าไม่รู้อะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้
เออ
ไม่ได้คุยกับแม่เรื่องเรื่องนี้เออแต่ว่าคือแซวก็คือแซวตามสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือแซวแค่ในนั้นแต่แต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแซว
แต่ได้เห็นเขาว่า
เพราะเราก็รู้สึกว่า ไม่ ถ้าคุยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคุยเองอะไรเงี้ยเราไม่ได้ชอบทำให้ใครแบบลำบากใจ เออไม่ได้ไม่ได้ชอบทำให้ใครลำบากเออ
แต่เขาก็ไม่ได้มีมาคุยมาปรึกษาอะไร
ก็ไม่ก็ไม่ได้มีนะไม่ได้มีอะไร
แต่พอเห็นข่าวแล้วตัวเราเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมพี่แบบผิดไปจากคาดจากเดิมไหมหรือว่าเอ้ย
คนนี้ตั้งแต่แรก
ก็คนนี้แหละ
คือก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์อะไร ก็ จะพูดยังไงเดีย
มีแซวไหมมี
ก็ตามนั้นก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ว่าแบบว่าอะไรอะไรมากอะไรเงี้ยเออก็แซวว่าเขา happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดู happy จริงๆเออเขา
เออ
happy เขาดู happy จริงๆ
ดูสดใส
ใช่ energy ดี เออ
<laughs> ก็
อ่ะ
เหมือน congrats เขาไปแล้วใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้ congrats ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆคือไม่ได้แบบ
คอนกรีตแล้ว
ไม่ได้ถามเรื่องนี้ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าโอกาสที่แบบจะนั่งคุยกันเงียบๆเอาจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้มันไม่ได้มี เออเวลาเราอยู่ในรายการบางทีอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบอยู่กันแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยฉันก็เข้าใจแหละว่าบางทีเหมือนแบบ จังหวะจะไปแบบยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเออ
แต่ไม่เคยเห็นแบบมาเฝ้ามาอะไร
อ๋อไม่เคยค่ะไม่เคย
แต่ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่นะ
ไม่เคยจริง
แต่ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่นะแม่
ๆอะไรนะคะ
ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่
เออเขาเหมือนพี่แอบพาไปแนะนำกลุ่มเพื่อน
เหมือนแบบ เออไปนั่งเรื่อง
อ๋อค่ะ
ๆก็รอรอเขาพามาแนะนำ
เออมาแนะ
เขาพามาแนะนำหรือยัง
มาแนะนำหรือยัง
ยัง ยัง
มาที่สามแซ่บ
ไม่มีไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเห็นจริง
เออก็ยินดีกับเขาแหละเนาะ
ๆใช่ก็ยินดีค่ะก็ ก็อยากให้แม่มีความสุขอืมอยากให้แม่มีความสุขเพราะว่าก็ แกก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็เข้าใจว่า เนาะเป็นเออมันหัวอกแม่หัวอกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เห็นแกมีความสุขเห็นแกแบบว่า energy ดีก็ อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้ะ ได้ขอบคุณ แต่ฉันไม่ไม่เลิกลากสาบาน
ไม่เลิกรักเนาะแม่เนาะไม่เลิกรัก
อ๋อ สกู๊ปได้เลย
เดี๋ยวแม่ไปดูมีม อวยพรรวมเหรอ
พี่ส้มจ๋า